วันนี้มาดูผึ้งหอยโข่งนะครับ ก็เหมือนผึ้งมิ้มทั่วไปผึ้งก็มีอยู่ ที่ผมจำได้ในชีวิตก็มีอยู่4ชนิดครับเป็นผึ้งหลวงผึ้งใหญ่นะครับที่ทำรังใหญ่ๆแล้วก็ ผึ้งโพรง ที่ทำรังตามรู ต้นไม้หรือตามโพรงดินนะครับอันนี้ก็จะเป็นผึ้งหอยโข่งนะครับเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ นี่ไงครับผึ้งหอยโข่ง รังเท่ากำปั้นเองนะครับผึ้งชนิดนี้จะหาดูได้ยากแล้วนะครับตอนนี้ก็คือรังเขาจะเล็กเท่ากำปั้นเราหรือเท่าหอยโข่งคนทั่วไปก็จะเรียกว่า ผึ้งหอยโข่งนะครับน้ำหวานก็ถ้ากินเรากินก็พอดี1คำหรือ2คำนะครับนี่ เอามาดูเป็น ว่าของเรา ผึ้งธรรมชาติจะเหลือน้อยลงน้อยลงเดี๋ยวเราไปดูผึ้งวีกันนะครับที่ว่าวันนั้นผมบอกว่า เหลือ ประมาณเดือนหนึ่ง เราจะมาดูน้ำหวานเขา ก็เดินมาถึงแล้วนะครับตรงที่บริเวณที่ผมบอกว่ามีผึ้งอยู่ตรงนี้ที่ว่าจองไว้ก่อน ผึ้งชนิดนี้นะครับทำรังแบบถ้ามีน้ำหวานก็ เดี๋ยวดูนะครับว่า จากวันนั้นมาถึงวันนี้ไม่ถึงเดือน มีน้ำหวานขนาดไหนแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำลายเขานะครับมาดูก่อนแต่ผึ้งชนิดนี้ผึ้งวีนี่จะ ให้น้ำหวานไวนะครับก็คือเขาจะผลิตน้ำหวานได้ไวสร้างรังได้ไว ยังไม่ถึงเดือนแต่ถ้าเป็นผึ้งโพรง กับผึ้งหลวงก็จะ ใช้เวลาถึง4 ถึง 5 เดือนนะครับ นี่แหละครับผึ้งวีเราก็จะลองดูน้ำหวานเขานะครับ การทำอะไรก็แล้วแต่ให้ระวังนะครับเพราะ ช่วงนี้มันเป็นช่วง ฝนมาด้วยครับน้ำหวานก็จะปิด น้ำหวานก็จะเยอะมากเราก็มาดูตัวอ่อนเขา รบกวนเขาแป๊บเดียวครับไม่มากครับเรา จริงๆก็ไม่อยากจะให้ใครทำอะไรก็ ตัวอ่อนเขาจะเยอะมากเลยนะถ้าเข้าไปดูเนี่ย แค่เดือนเดียวนะครับอันนี้แค่ยังไม่ถึงเดือนอันนี้น้ำหวานอันนี้เป็นตัวลูกอ่อนนะ ช่วงนี้จะเป็นน้ำผึ้งนะครับดูน้ำผึ้งเขาครับ น้ำผึ้งเขาจะเต็มเปี่ยม คนทั่วไปก็จะตีแล้วนะครับ เราดูรังผึ้งวีผึ้งหอยโข่งมาแล้วเรามาดูรังของ ผึ้งโพรงนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในรูต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ ก็บินออกไปหากินกันบ้างแล้วก็เลยว่าก็ชี้ให้ดูนะฮะตำโพรงอย่างนี้ข้างในเราเอาไม่ได้หรอกครับเพราะเขาจะอยู่ได้สนิทเลย ก็จะมีตัวอยู่ตรงนี้คอยเฝ้าก็มีนาย เท่าอะไรเขาเรียกว่าทหารเวรยามนะครับก็ มาดู ชีวิตผึ้งนะครับ